สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง กกต.ย้ำเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ของเพื่อไทย เป็นนโยบายไม่ใช่สัญญาว่าจะให้ ประชาชนตัดสินใจเองได้ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.กล่าวถึงนโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองว่า นโยบายที่จะต้องใช้งบประมาณขอชี้แจงก่อนว่านโยบายไม่ใช่สัญญาว่าจะให้ เพราะถ้าเป็นสัญญาว่าจะให้ จะมีเส้นแบ่งของนโยบายตามแนวทางของกกต.และคำพิพากษาของศาลคือ หนึ่ง เรื่องนั้นคนที่ทำมีอำนาจหน้าที่หรือไม่ เช่นรัฐบาลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.สอง ใช้งบประมาณแผ่นดิน และ สาม ดำเนินการโดยหน่วยงานรัฐ นี่คือนโยบายส่วนจะดีหรือไม่ดีประชาชนจะเป็นผู้ตัดสิน ไม่ใช่กกต.ถ้าทุกพรรคทำตามเงื่อนไขนี้ก็สามารถนำนโยบายไปเสนอกับประชาชนได้ เพื่อให้ประชาชนตัดสิน ส่วนกกต.มีหน้าที่จัดการการเลือกตั้ง ให้เกิดความเป็นธรรม ทุกฝ่ายต้องได้รับความเป็นธรรมในการแข่งขัน อย่าเอาคนออกจากสนามเพราะคิดว่ากกต.จัดการได้ ต้องต่อสู้กันด้วยนโยบาย นายแสวงกล่าวต่อว่า ส่วนสัญญาว่าจะให้คือ หนึ่ง ไม่มีอำนาจ สอง ใช้เงินส่วนตัว และ สาม ดำเนินการในนามตนเอง ดังนั้น กล้าพูดว่าเรื่องนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ให้ประชาชนทุกคนที่มีอายุเกิน สิบหก ปีขึ้นไป เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ คือนโยบาย เพราะกฎหมายเขียนรองรับไว้อยู่แล้วแต่ดีไม่ดีให้ประชาชนตัดสินกันเอง ภายใต้เงื่อนไข สาม ข้อคือ หนึ่ง มีการระบุวงเงินที่ต้องใช้ และที่มาของเงินที่จะใช้ดำเนินการ สอง ความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบาย สาม ผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย เมื่อประชาชนดูแล้วว่าครบตามกฎหมายแล้ว จะเลือกหรือไม่เลือก อย่างไรก็ตามมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่มีคนสนใจเรื่องแบบนี้ เพราะไม่ได้ทำแค่พรรคเดียว แต่เท่าที่มีข้อมูลทุกพรรคทำนโยบายประชานิยม เพียงแต่ทำแล้ว ถ้าไม่ดีก็สามารถวิจารณ์พรรคการเมืองอื่นได้ เพราะมันคือการแข่งขัน เมื่อทำถูกตามเงื่อนไขหรือกฎหมาย กกต.ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้ นอกจากไปเข้าเงื่อนไขสามข้อ แต่ไปเข้าเกณฑ์สัญญาว่าจะให้กกต.ค่อยมาพิจารณา แต่ถ้าพรรคไม่ทำตามเงื่อนไข ไม่ส่งวงเงินหรือวิธีการ อาจจะเข้าข่ายหลอกลวง ปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ